สิบ คำถามที่ต้องตอบให้ได้ก่อนที่จะเริ่มเทรดแบบจริงจังหรือเทรดให้ดีขึ้น จะมีอะไรบ้างวันนี้เราไปฟังกันเลยค่ะ
Uhas dot com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเอมี่ก็มี สิบ คำถามนะคะ ที่อยากให้ทุกคนเนี่ยตอบให้ได้ก่อนที่จะเริ่มเทรดแบบจริงจัง เริ่มเทรดใหม่สำหรับมือใหม่เลยนะ หรือว่าจะเป็นบางคนที่อยากจะ improve ฝีมือตัวเองให้ดีขึ้น อยากจะเทรดให้ดีขึ้นนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยตอบคำถาม สิบ คำถามนี้ให้ได้ก่อน แต่ว่าสำหรับมือใหม่ที่แบบใหม่มากๆที่กำลังจะเพิ่งเริ่มเทรดหรือว่ากำลังจะเริ่มเทรดเนี่ยอาจจะต้องต้องการประสบการณ์สักนิดนึงก่อนที่จะตอบคำถามไหนได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดให้ฟังก่อนว่าแต่ละคำถามเนี่ยเป็นอะไรกันบ้างนะคะ โอเคไม่รอช้านะคะ ไปเริ่มกันเลย มาที่คำถามแรกเลยนะคะทุกคนก็คือทุกคนเนี่ยต้อง figure out ให้ได้ว่าทุกคนเนี่ยจะทำการเทรด forex หรือว่าเทรดอะไรก็แล้วแต่นะคะ เป็น full time หรือว่า part time นะคะ full time ก็คือเทรดแบบจริงจังเป็นแบบอาชีพอาชีพหลักเลยนะคะ ก็คือทำทั้งวันอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเกิดเป็น part time เนี่ยก็อาจจะทำแค่แบบวันละชั่วโมงสองชั่วโมง หรือว่าอาจจะเป็นหลังเลิกงานหลักประจำเรา หรือว่าหลังเลิกเรียนอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ต้องถามตัวเองก่อนว่าตัวเราเนี่ยสะดวกแบบไหน เพราะว่าแต่ละแบบเนี่ยมันก็มีข้อดีข้อเสียได้ไม่เหมือนกันเท่าไหร่นะคะ ก็ต้องไปหาข้อมูลเอานะว่า การที่เราจะเทรดแบบ full time กับเทรดแบบ part time เนี่ย อันไหนมันจะเข้ากับเรากว่า แล้วมันจะมีผลดีกับเรามากกว่าค่ะ ซึ่งความจริงถ้าเกิดให้เราพูดตรงๆนะ การที่จะเทรดเป็น part time เนี่ย มันก็ไม่ได้เสียเปรียบคนที่เทรด full time สักเท่าไหร่ เพราะว่าแต่ละคู่เงินหรือว่าแต่ละแพลตฟอร์มที่เราเลือกเนี่ย บางแพลตฟอร์มนะคะ มันก็มีเวลาที่เหมาะสมสำหรับการเทรดที่ไม่เท่ากัน ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะมีสักประมาณชั่วโมง สอง ชั่วโมง สาม ชั่วโมงที่ที่มันเป็นเวลาเหมาะสมที่สุดสำหรับการเทรดอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยทุกคนต้องไป research ดูนะคะว่าคู่เงินที่ทุกคนจะเทรดหรือว่าอาจจะเป็นแพลตฟอร์มที่ตัวเองจะเทรดเนี่ยมันมีเวลายอดนิยมในการเทรดเนี่ยกี่โมงหรือว่าอะไร เราจะได้รู้ว่าเวลาไหนเข้ากับเรา แล้วเราก็จะสามารถ figure ได้ว่าเราเนี่ยเหมาะสำหรับ full time หรือ part time นะคะ อันนี้ก็เน้นๆเลยสำหรับใครที่เรียนหนังสือหรือว่ามีงานประจำของตัวเองอยู่แล้ว ก็ยังไม่อยากให้ลาออกจากตรงนั้นนะคะ เพราะว่าการที่จะเทรด forex เนี่ยเราต้องจำไว้เสมอว่ามันไม่มีความแน่นอนเนาะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่มีความชัวร์ว่าแบบเฮ้ย forex มันจะช่วยเลี้ยงชีพเราได้อะก็อย่าพึ่งดีกว่า อย่าพึ่งทิ้งงานที่แบบโอกาสการที่เราจะทำเงินได้อะอย่าเพิ่งทิ้งมันไป เพราะว่าในอนาคตเราก็ไม่รู้ไงว่าแบบดวงเราจะตกไหมหรือฝีมือเราจะตกไหมหรือมันอาจจะมีสถานการณ์ที่ทำให้เศรษฐกิจแย่จนเราแบบไม่สามารถ handle มันได้ก็ได้นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็สามารถแบบคิดกันดูดีๆได้เลยค่ะคำถามที่สองค่ะก็คือถ้าเกิดทุกคนเนี่ยตัดสินใจว่าเราจะทำแบบ full time แล้วใช่ไหมแล้วก็ถามตัวเองก่อนว่าการเทรด forex เนี่ยมันจะใช้เลี้ยงชีพเราได้จริงๆหรือเปล่า เงินที่ได้เนี่ยมันจะมากพอสำหรับการที่เราจะใช้ชีวิตหรือเปล่า หรือถ้าเกิดใครที่เลือกเป็น full time แล้วก็ต้องการจะหารายได้เสริมเพื่อที่จะนำไปเรียนต่อ หรือว่าอาจจะนำไปใช้อะไรต่างๆที่ตัวเองต้องการเนี่ยเราก็ต้องถามตัวเองก่อนว่า รายได้ที่เรามีโอกาสจะได้จากการเทรด Forex เนี่ยมันมีมากและมั่นคงขนาดไหน เพราะว่าอย่าลืมนะคะว่าการเทรด Forex เนี่ยมันไม่มีความแน่นอนเนาะถึงว่าจะเป็นมืออาชีพที่แบบเทรดมานานเทรดจนเก่งอะไรเนี้ยก็ยังจะมีโอกาสที่อาจจะมีวันหนึ่งที่ทำให้เขาขาดทุนก็ได้ อาจจะมีวันหนึ่งที่ทำให้เขาแบบ struggle ก็ได้ทำให้เขาแบบเดือดร้อนก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่เป็นมือใหม่หรือว่าใครที่เพิ่งเริ่มเทรดได้แบบไม่นานขนาดเนี้ยก็อย่าเพิ่งไปปักใจเชื่อนะคะว่าแบบในช่วงที่ผ่านมาเราเทรดได้กำไรเยอะเลย แต่ว่าในอนาคตเนี่ยก็คิดว่ามันน่าจะได้เหมือนกัน ก็อย่าเพิ่งคิดแบบนั้นนะคะ เพราะว่าอะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้เสมอ ก็ต้องคิดแผน A แผน B แผนสำรองไว้ตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ทุกคนต้องคิดคำนวณดูจาก average ของแต่ละเดือนก็ได้ว่า เฉลี่ยในแต่ละเดือนเนี่ยเราได้รายได้จากมันเท่าไหร่ ขาดทุนจากมันเท่าไหร่ ต้นทุนเราใช้เท่าไหร่ แล้วก็ลองคำนวณถึงอนาคตว่า ถ้าเกิดเศรษฐกิจเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆอ่ะเราจะได้เงินเท่าไหร่ในแต่ละเดือนในแต่ละอาทิตย์แบบนี้นะคะ หรืออาจจะคิดแผน B ไว้ว่าถ้าเกิดสมมติเราได้เท่านี้ แล้วถ้าเกิดในวันข้างหน้าเราได้มากกว่าหรือน้อยกว่า เราจะหาวิธีแก้มันยังไง จะหาวิธีเสริมมันยังไงบ้างประมาณนี้นะคะ ก็คือเราอยากเน้นย้ำให้ทุกคนนะรอบคอบไว้ก่อน อย่าเพิ่งตายใจว่าแบบ เออ ถ้าเกิดฉันได้แบบฉันได้เงินเท่านี้แล้วฉันจะได้มันตลอดไปอ่ะ มันไม่มีทางเป็นแบบนั้นกับทุกคนค่ะทุกคน ข้อ สาม ค่ะก็คือครอบครัวและคนใกล้ตัวเนี่ย support เราหรือเปล่า เพราะว่าอย่างที่เราต้องทำความเข้าใจนะคะ ว่าในประเทศไทยเนี่ยก็เป็นประเทศที่ไม่ค่อยจะยอมรับอะไรแนวนี้เกี่ยวกับการลงทุนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคน gen ใหม่เนี่ยก็อาจจะเข้าใจกันดี แต่ว่าถ้าเกิดครอบครัวใครที่ค่อนข้างหัวโบราณหรือว่ามีผู้ใหญ่ผู้สูงอายุอยู่เนี่ยเขาก็อาจจะไม่ค่อยเข้าใจนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่อยู่คนเดียวเนี่ยอะคุณก็อาจจะแบบมีความฟรีหน่อยนะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ยังอยู่ในความดูแลของผู้ปกครอง หรือว่าอาจจะมีคนใกล้ตัวเช่น สามีภรรยาเพื่อนพี่น้องอะไรเงี้ยที่แบบเขาอาจจะไม่ support เราอะไรเงี้ยเราอาจจะต้องคิดถึงวิธีการที่จะทำยังไงให้เขายอมรับ อาจจะทำยังไงให้เขาแบบเข้าใจว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันจะสร้างประโยชน์ให้เขาได้นะอะไรเงี้ยเราอาจจะต้องหาวิธีแก้เรื่องนี้ด้วย แต่ถ้าเกิดใครเป็นคนที่แบบไม่แคร์อะไรเงี้ยก็อันนี้ก็ต้องแล้วแต่แล้วแต่สภาพแวดล้อมของแต่ละคนว่าเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเราแค่ยกขึ้นมาให้ทุกคนเนี่ยตอบให้ได้ว่าถ้าเกิดใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับครอบครัวว่าเขาไม่ชอบสิ่งที่เราทำและเขาคอยที่จะแบบบั่นทอนความมั่นใจของเราหรือว่าสิ่งที่เราอยากทำเนี่ยมันอาจจะส่งผลต่อจิตใจของเราได้ แล้วก็จะทำให้เราแบบเทรดได้แบบไม่ค่อยมีสมาธิเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่าลืมนะคะว่าการเทรด Forex เนี่ยมันจำเป็นจะต้องมีการใช้สติสมาธิเยอะมาก ใช้ทักษะความคิดเยอะมากๆนะคะ ในการคำนวณและคิดต่างๆเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเรามีอะไรที่ทำให้เราไม่สบายใจ หรือว่าให้เราเนี่ยคิดมากมันอาจจะเอฟเฟกต์ต่อการเทรดของเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอย่ามองข้ามนะคะทุกคน ข้อ สี่ ค่ะสำหรับมือใหม่นะ หรือว่าสำหรับคนที่เทรดมาสักพักหนึ่งเราก็ต้องมีการเรียนรู้อยู่เสมอใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมถามตัวเองว่าเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับการเทรดได้ยังไงบ้าง เราขอเริ่มจากมือใหม่ก่อนเลยแล้วกันนะคะ มือใหม่เนี่ยเราก็จะมีหลายๆคอร์สเรียนในอินเทอร์เน็ตเนาะไม่ว่าจะเป็นคอร์สเรียนแบบฟรีหรือว่าแบบเสียเงินก็แล้วแต่ ซึ่งเราก็สามารถลงเรียนได้ตามสบายเลย ซึ่งการที่เราจะเริ่มเรียนการเทรด Forex หรือว่าเรียนการเทรดต่างๆ อะไรก็ได้แล้วแต่แพลตฟอร์มที่ตัวเองชอบนะ ก็คือเราต้องเริ่มจากพื้นฐานก่อนเสมอค่ะ ไม่ว่าจะเริ่ม search ก่อนเลยว่าแพลตฟอร์มนี้มันคืออะไร มีระบบการเทรดยังไง มีโบรกเกอร์อะไรบ้างที่รองรับ และโบรกเกอร์อะไรที่มันมีความดังแล้วก็เชื่อถือได้บ้าง หรือว่าอาจจะมี การ research จากมืออาชีพที่เขามาแชร์ประสบการณ์ว่าแบบถ้าเกิดฉันเทรดแพลตฟอร์มนี้ฉันต้องมีอะไรบ้าง ต้องเจออะไรบ้าง ต้องเรียนอะไรบ้างแบบนี้นะคะ และก็สำหรับคนที่เทรดมาสักพักหนึ่งและหรือว่ามืออาชีพกันแล้วแต่ที่อยากเรียนรู้เพิ่มเติมเนี่ย ก็ให้ถามตัวเองว่าที่ผ่านมา เราผ่านอะไรมามั่งและเราขาดอะไรบ้าง อ่ะ เน้นคำว่าขาดอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าไม่มีใครที่perfect หรอก ต้องมีบางคนที่แบบมีขาดทุนบ้างใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็กลับไปดูตัวเองว่าที่ผ่านมาเนี่ยข้อเสียของเรามีอะไรบ้าง อะไรที่ทำให้เราสูญเสียนะ เราก็หาเรียนรู้เพื่อที่แก้ข้อบกพร่องตัวนั้นของตัวเองในอดีตนะคะ ก็อาจจะไปหาคอร์สสอนหรือว่าปรึกษาคนที่มีประสบการณ์นะคะ ว่าแบบ เอ้ย เรามีปัญหาเรื่องเนี้ยเราจะแก้ไขได้ยังไงบ้าง หรือว่าอาจจะเป็นการเรียนตามเทรนด์ต่างๆ อย่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าเทรนด์ใหม่ๆสำหรับการเทรดเนี่ยมันก็มีขึ้นตลอดเนาะ อาจจะไม่ต้องเรียนก็ได้อาจจะเป็นการตามข่าว หรือว่าอาจจะเป็นการดูวิดีโอที่เขามาแชร์ประสบการณ์อย่างนี้เอาก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่กำลังทุนหรือว่า ตามที่ตัวเองถนัดเลยนะคะ ว่าแบบเราอยากจะเข้าคอร์สเรียนแบบฟรี หรือว่าอาจจะเน้นไปกับครูที่แบบเขาสอนจริงจังแบบเสียเงินเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่บางคนนะคะว่าทุกคนสะดวกแบบไหนนะคะ ข้อ ห้า ค่ะก็คือถามตัวเองว่าเราพร้อมที่จะลงทุนด้วยจำนวนเท่าไหร่นะคะ ซึ่งจำนวนการที่เราจะลงทุนเนี่ยมันก็ไม่เท่ากันใช่ไหมสำหรับบางคนอ่ะเพราะว่าจำนวนเงินของแต่ละคนเนี่ยก็อาจจะมีไม่เท่ากันตามฐานะ หรือว่าตามวัยของแต่ละคนนะคะถ้าเกิดใครเป็นแบบวัยนักเรียนยังเป็นนักศึกษาอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบเครียดหน่อยเพราะว่าเงินที่เรามีอาจจะมันมันอาจจะแบบไม่ได้เยอะขนาดนั้นเท่ากับคนที่ทำงานแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกจำนวนเงินที่มัน comfort กับเราหรือว่าแบบที่มันแบบพอดีกับเราที่มันไม่ทำให้เราเดือดร้อนถ้าเกิดสมมติว่าเราขาดทุนไป เพราะว่าอย่าลืมนะคะ เราเตือนหลายคลิปมาเลยว่าเวลาเราเทรดเนี่ยเราต้องใช้เงินทุนหรือว่าต้นทุนของเราเงินจำนวนนั้นน่ะ มันต้องเป็นเงินที่เราสามารถสูญเสียได้ตลอดเวลา ก็คือแบบถ้าเกิดเราเสียมันไปเราก็ไม่เสียดายอะไรเงี้ย อาจจะเป็นเศษเงินที่แบบเราเหลือใช้อะไรเงี้ยแบ่งมันออกมาเลย ก็คือเราต้องทำใจไว้เสมอว่าเงินก้อนนี้ที่เราจะใช้เทรดอะคือยังไงยังไงมันก็แบบเหมือนเหมือนแบบมันไม่มีความแน่นอนนะคะทุกคนก็คือเงินก้อนนี้ที่เราเสียไปเราอาจจะไม่ได้กำไรจากมันเลยก็ได้เราอาจจะแบบขาดทุนเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเสียมันไปอะเรายังไงเราก็ต้องห้ามเสียดายกับมัน เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะทุกคนทุกคนต้องไปคำนวณรายได้ของตัวเองอยู่นะว่า ในแต่ละเดือนเนี่ยเราสามารถใช้เงินได้เท่าไหร่บ้างในการเทรด ถ้าเกิดใครที่คิดว่า ในแต่ละเดือนอะเราใช้เงินก็แทบจะแบบไม่ไหวแล้ว ก็อย่าเพิ่งเริ่มเทรดก็ได้ค่ะทุกคน เพราะว่าการที่เราจะเริ่มใช้เงินตัวเองแล้วแบบทั้งที่ตัวเองเนี่ยยังมีปัญหาเรื่องเงินอยู่อ่ะ มันก็เหมือนยิ่งทำให้ตัวเองเดือดร้อน เพราะว่ามันไม่มีอะไรการันตีได้เลยว่าเราเนี่ยจะได้รายได้จากมัน เราจะได้กำไรจากมันแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันไม่มีแบบนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเช่นแบบนักศึกษาหรือว่าใครก็ตามที่ไม่ค่อยมีทุนอะไรอย่างเงี้ย แล้วยังไม่พร้อมที่จะลงทุนจริงๆ ก็สามารถใช้บัญชี demo ไปก่อนก็ได้ เพื่อที่เราจะเรียนรู้ไว้ก่อน เพราะว่าบัญชี demo เนี่ยเขาก็จะมีเงินให้เราลองเทรดดูเนาะ ซึ่งมันก็จะเป็นแพลตฟอร์มแบบจำลอง จำลองการเทรดอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็สามารถลองฝึกฝีมือตัวเองอยู่ก็ได้ แต่ว่าต้องจำไว้ว่าบัญชี demo เนี่ย มันอาจจะทำให้เราแอบเสียนิสัยนิดนึง เพราะว่าเงินมันเสียไปมันก็ไม่ใช่เงินเรา อาจจะทำให้เราแบบเทรดแบบไม่ค่อยคิดอะไรเงี้ย แต่ว่าเราเชื่อว่าถ้าเกิดใครที่เป็นคนจริงจังหรือว่าแบบคำนวณจริงๆ ตั้งใจจะฝึกมันจริงๆอ่ะ เราก็จะเป็นคนที่แบบเสียนิสัยไม่ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็ต้องแล้วแต่ว่าทุกคนเนี่ยสะดวกยังไงบ้างนะคะ แต่ว่าหาวิธีให้มันเข้ากับตัวเองที่สุดอย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะ ข้อหกค่ะก็คือเราจะยอมรับการขาดทุนและการสูญเสียได้มากขนาดไหนค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยอันนี้มันจะเป็นเกี่ยวข้องกับทางจิตวิทยานิดนึงนะ เพราะว่าถ้าเกิดบางคนนี่จะเป็นคนที่ค่อนข้างซีเรียสเรื่องเงินอะไรเงี้ยที่แบบเวลาเสียเงินทีไรก็จะแบบเสียใจเสียดายหรือว่าอาจจะเครียดเลยอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากให้ทุกคนจำไว้ว่าในตลาด Forex เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ไม่มีความแน่นอนเลยค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันไม่มีความแน่นอนแปลว่าเงินของเราก็สามารถเสียได้ตลอดเวลา แล้วถ้าเกิดคุณเป็นคนที่แบบยอมรับความสูญเสียไม่ได้ แบบไม่ค่อยได้ แบบเป็นคนที่ชอบเสียดาย เป็นคนที่ชอบเสียใจกับจำนวนเงินนั้นมากๆ เป็นคนที่ซีเรียสเกี่ยวกับการสูญเสียเงินมากๆเนี่ย ตรงนี้เราต้องมาปรับความคิดกันก่อน เพราะอย่างที่เราบอกไปเมื่อกี้ข้อเมื่อกี้ที่บอกว่าเงินทุกก้อนที่เราจะนำไปลงทุนมันต้องเป็นก้อนที่เราพร้อมที่จะสูญเสียตลอดเวลาค่ะ เพราะว่าการที่เราจะเทรดได้เนี่ย ในตลาด Forex มันไม่มีความแน่นอน คือเราย้ำหลายรอบมาก ถ้าเกิดสมมติว่าคุณยังเอาเวลา ตรงนั้นอะไปเสียดายเงินที่คุณเสียไปโดยที่แบบมัวแต่นั่งเสียใจโดยที่ไม่นั่งแก้อะไรเลย มันก็จะเสียเวลานะคะทุกคน เพราะว่า กราฟ Forex เนี่ยมันเดินตามเศรษฐกิจเนาะ มันก็แบบมันก็ไม่มีอะไรหยุดรอเราหรอก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าเรามัวแต่เสียเวลามัวแต่นั่งเศร้ากับเงินก้อนนั้นที่เสียไปอ่ะ มันก็จะทำให้เรายิ่งเสียเวลาแล้วก็เสียสุขภาพจิต เมื่อเราเสียสุขภาพจิตเราแบบมัวแต่เครียดมัวแต่เศร้าอะไรเงี้ย ก็จะทำให้เราแบบไม่ค่อยมีสมาธิในการเทรดนะคะ เพราะว่าการเทรดเนี่ยมันต้องการสมาธิมากๆ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ ทุกคนต้องปรับความเข้าใจและทัศนคติของทุกคนดีๆนะคะ ข้อเจ็ดค่ะ ข้อนี้นะคะ ต้องพึ่งประสบการณ์ในการเทรดของทุกคนนิดนึง มือใหม่เนี่ยอาจจะยังตอบข้อนี้ไม่ได้นะ ก็คือในเวลาที่ผ่านมาในหนึ่งเดือนหนึ่งอาทิตย์หรือหลายๆเดือนที่ผ่านมาหรือหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ย average หรือว่าเฉลี่ยในแต่ละเดือนในแต่ละอาทิตย์หรือว่าแต่ละปีที่เราเทรดมาเนี่ย เราได้กำไร หรือขาดทุนมากกว่ากันนะคะ ก็เอามาเทียบกันว่าอ่ะเทียบกันรายเดือนเลยก็ได้ว่าแบบ เดือนไหนฉันได้กำไรมากกว่าเดือนไหนฉันขาดทุนมากกว่า ถ้าเกิดที่ผ่านมาทั้งหมดอ่ะคุณมีจำนวนที่ขาดทุนมากกว่า คือตรงเนี้ยมีปัญหาและ อาจจะเป็นเพราะกลยุทธ์ไม่เข้ากับเราโบรกเกอร์ไม่เข้ากับเราแพลตฟอร์มไม่เข้ากับเราหรือจะเป็นตัวเราเองที่อาจจะใจร้อนเกินไป มีความรู้ที่น้อยเกินไป หรือเป็นคนที่แบบคิดอะไรได้ไม่รอบคอบ อาจจะมีแผนการที่น้อยเกินไป หรืออาจจะมีความรู้ที่น้อยเกินไป ตรงนี้เราก็ต้องหาจุดบกพร่องของตัวเองแล้วก็แก้ไขตามไปนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าทุกคนได้แบบ โดยเฉลี่ยเนี่ยได้ข้อดีก็คือแบบได้กำไรมากกว่าเสียเนี่ยอ่ะอันนี้ก็แบบดีใจด้วย แต่ว่าอย่าเพิ่งนิ่งนอนใจนะคะ อย่าเพิ่งแบบชะล่าใจว่าเราเนี่ยจะแบบได้กำไรไปเรื่อยๆ เราต้องคอย improve ตัวเองอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นการลงคอร์สเรียนต่างๆ หรือว่าอาจจะเป็นการพัฒนาฝีมือตัวเองว่าแบบเฮ้ยฉันดีแล้วอะแล้วฉันจะดีอย่างนี้ได้อีกไหม หรือว่าอาจจะแบบสังเกตจากจุดผิดพลาดเล็กๆของเราที่แบบเราอาจจะเคยขาดทุนเล็กๆแต่มันไม่ได้มากขนาดนั้น มันอาจแบบมันอาจจะแบบไม่ได้สูงกว่าการที่เราได้กำไรอยู่แล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าเราจะทำยังไงให้ ข้อผิดพลาดเล็กๆตรงนั้นน่ะมันหายไปได้มากที่สุดอะไรอย่างงี้นะคะ ก็อย่าหยุดพัฒนาตัวเองนะ อันนี้ต้องจำไว้ดีๆนะคะ ทุกคนก็คืออย่าหยุดพัฒนาตัวเองเด็ดขาดนะคะ ข้อแปดค่ะก็คือคอยสังเกตผลได้หรือผลเสียของแต่ละอาทิตย์หรือรายเดือนเลยค่ะ ก็คือเมื่อกี้เราแค่ให้เปรียบเทียบการที่เราได้กำไรหรือสูญเสียใช่ไหม แต่ว่าข้อเนี้ยเราหมายถึงให้ทุกคนเนี่ยสังเกตตัวเองในแต่ละอาทิตย์ในแต่ละเดือนเลยว่าเราเนี่ยได้หรือเสียมากกว่ากัน เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องไปนั่งรอในเวลานานๆเพื่อสังเกตการณ์ ก็คือเราต้องสังเกตรายอาทิตย์รายเดือนเลยว่า เอ้ย เราขาดทุนเพราะอะไรอ่ะในอาทิตย์เนี้ย เพื่อที่เราจะสามารถแบบแก้ไขมันได้ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องสูญเสียในระยะยาวค่ะทุกคน เช่นถ้าเกิดบางคนเป็นรายอาทิตย์เนี่ย ก็อาจจะแบบสังเกตว่า เอ้ย ทำไมอาทิตย์นี้มันผลออกมาไม่ค่อยดีเลย เพราะอะไร เพราะเศรษฐกิจหรือเปล่า เพราะตัวเราหรือเปล่า หรือเพราะโบรกเกอร์หรือเปล่า อันเนี้ยก็ต้องสังเกตกันไป หรือบางคนอาจจะสังเกตหนึ่งเดือนเลยก็ได้ แล้วก็ย้อนกลับมาดูว่า เอ้ย ที่ผ่านมาเราผิดพลาดอะไรหรือเปล่า เราจะได้แก้ไขเลย จะได้ไม่ต้องแบบรอนานๆแล้วค่อยแก้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนสะดวกเลย ข้อเก้านะคะ ก็คือเป้าหมายของคุณคืออะไร อันนี้เนี่ยมือใหม่หรือว่าคนที่เทรดมานานแล้วก็สามารถตอบได้ทั้งนั้น เพราะว่าเราเชื่อว่าทุกคนจะต้องมีเป้าหมายในการเทรดใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายว่าอยากหารายได้เสริม หรืออยากเป็นเทรดเดอร์แบบดังๆ อยากเป็นเทรดเดอร์จริงจังเลย หรือว่าอาจจะเป็นการแค่อยากจะลองอะไรใหม่ๆ อ่า อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ทุกคนนะคะ ว่าเป้าหมายของทุกคนคืออะไร แต่ว่าเราอยากจะให้ทุกคนเนี่ยจำเป้าหมายของตัวเองไว้เสมอ แต่ว่าเป้าหมายของทุกคนเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้ตลอดเวลา แต่ว่าเราอยากจะให้ทุกคนเนี่ย stick กับเป้าหมายแรกที่เรามีขึ้นมาในหัวที่ทำให้เราตัดสินใจที่จะเริ่มเทรดนะคะ สมมติว่าบางคนอยากจะแบบ อยากทำรายได้เสริม เราก็ต้องจำเป้าหมายไว้เสมอเพื่อที่เวลาเราท้อหรือเวลาเราทำผิดพลาดเนี่ย เราจะยังรู้จุดประสงค์อยู่ว่าเราทำสิ่งนั้นเพื่ออะไร หรือว่าถ้าเกิดใครที่ฝันอยากจะเป็นเทรดเดอร์แบบมืออาชีพแบบว่าประสบความสำเร็จกับการเทรดเลยอะไรเงี้ย ก็ต้องจำมันไว้เสมอไม่ใช่ว่าเอาความเครียดเอาความเศร้าที่แบบเราสูญเสียมาแบบถมจนลืมมันไปอ่ะ อยากให้ทุกคนนะคะ อย่าลืมเป้าหมายของตัวเองที่ตัวเองตั้งไว้ เพราะว่าในที่สุดแล้วถ้าเกิดสมมติวันหนึ่งเราได้ ไม่ช้าก็เร็วอะถ้าเกิดสมมติเราได้แบบผลดีจากมันอะเราจะแบบไม่เสียใจเลยเราก็จะภูมิใจกับเป้าหมายที่เราตั้งไว้แต่แรกว่าเฮ้ยเราเป็นคนที่มี passion มากเลยอะเรามีความพยายามมากเลยถึงแม้ว่าเราแบบสูญเสียหลายครั้งอะแต่เราก็ยังแบบทำมันจนได้อะไรประมาณนี้นะคะ ข้อที่สิบค่ะก็คือทุกคนเนี่ยพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่หรือเปล่าเมื่อที่เราสูญเสียจนแบบไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยซึ่งการที่เราเริ่มต้นใหม่เนี่ยอันนี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องแบบสร้างบัญชีใหม่ทุกครั้งที่ขาดทุนล้มละลายเลยอะไรเงี้ยไม่ใช่แต่ว่าเราหมายความว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราต้องเริ่มต้นใหม่ก็คือการที่เราต้องหากลยุทธ์ใหม่เพื่อที่จะมาแก้กลยุทธ์เก่าอะไรเงี้ยเพราะว่าบางคนอาจจะเป็นคนที่ชอบทำอะไรเก่าๆแล้วก็ไม่ชอบเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมซึ่งการที่เราจะเทรด forex ในตลาดที่มันไม่มีความแน่นอนอยู่แล้วอะแล้วตัวเราอะมันจะมีความแน่นอนขนาดนั้นหรอที่เราจะแบบมั่นคงว่าฉันจะใช้อันเนี้ยใช้กลยุทธ์เดียวเนี้ยใช้โบรกเกอร์เดียวเนี้ยไปจนตลอดโดยที่ไม่แคร์เลยว่าแบบอะไรจะเกิดขึ้นอันนี้ก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงตามเศรษฐกิจหรือว่าตามกราฟในแต่ละเดือนด้วยตามเทรนด์ในแต่ละเดือนด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยการเริ่มต้นใหม่มันก็จะมีตลอดเวลาไม่ว่าอาจจะมีการแบบการเปลี่ยนโบรกเกอร์การเปลี่ยนแพลตฟอร์มการเปลี่ยนที่อยู่ของเราในการเทรดหรือว่าอาจจะเป็นอะไรก็ตามที่เราต้องเริ่มต้นใหม่เนี่ยเราก็ต้องพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับมันตลอดเวลาโดยที่ตัวเราต้องพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงได้ทันทีด้วยเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราเนี่ยไม่ไม่พร้อมสำหรับการเริ่มต้นใหม่ก็แปลว่าเรายังไม่พร้อมสำหรับการเทรดตามเทรนด์แต่ละเทรนด์ซึ่งอาจจะทำให้เราเนี่ยตามไม่ทันเศรษฐกิจนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเกี่ยวกับการที่เราจะเทรดได้ไม่ได้ทันกราฟที่มันเคลื่อนไหวตลอดเวลาไม่ได้ทันเศรษฐกิจที่มันเคลื่อนไหวตลอดเวลาค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างคะทุกคนได้ความรู้กันมากน้อยแค่ไหนคะสำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วนะคะก็เหมือนเดิมเลยมีอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะคะแล้วก็ฝากเหมือนเดิมเช่นกันก็คืออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
Uhas dot com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด